ครับ สวัสดีครับ โอ้ มาตั้งแต่เมื่อคืนครับผม ลองดูรถสิ โอ้ เต็มเลยหกล้อ ฝั่งนี้ก็ 10 ล้อครับ แน่ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้ว อันนี้ก็จะบ่ายโมง โอ้ สบายนี่ ทมพอแต่คนเขาอยากจะขับแต่รถอ้อยเลยนี่ ดู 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 มาผูกแต่เปลนอนนี่
เบิกเงินหน่อย เบิกเงินหน่อย เถ้าแก่ นอนกินอย่างเดียว
นอนกินจนหมดตังค์แล้วใช่ไหม
หมดตังค์แล้วเนาะ
อันนี้ถ้า อ๋อ กลับไปถึงต้องไปเบิกตังค์มาเพื่อมานอนกินข้าวอีก
เผื่อได้แจกหลอดจงรัก
ทำไมไม่ห่อมาจากบ้านนี่
โอ้ ห่อไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ได้ใช้ตังค์เนาะ หาตังค์ หาทำไม หาแล้วไม่ใช้ เขาจะว่างั้นอีกอะ โอ้
แม่บ้านเบิกเหรอ
<laughs> นี่
แม่บ้านเป็นคนเบิก
ฮะ
ทำงานไม่ได้ใช้
เราเป็นคนขับ แม่บ้านเป็นคนเบิก มีอย่างนั้นด้วย เอ๊ะ แม่บ้านนี่ทำไมเก่งกว่าสามีแท้ฮะ สามีเป็นคนขับ แม่บ้านไปเบิกได้ยังไง อ๋อ มันยังไงนี่ แล้วสมมุติว่าแม่บ้านเบิกแล้วเราไปขอแม่บ้านได้ไหม <laughs> เงินเข้าบัญชีแล้วออกไม่ได้ ออกยาก <laughs> โอ้
ขวบแล้ว จะ 24 ชั่วโมงแล้ว
โอ้ มาตั้งแต่ 4 โมง 4 โมงเมื่อวานครับ วันนี้ก็เข้ามาก็อุตส่าห์ดีใจว่าจะได้ลงเหมือนเดิม เดี๋ยวไปๆ ก็โรงงานก็จะดับอีก <laughs> ถ้าโรงงานดับอีกก็ <laughs> โอ้ อันนี้ครับ ลองเรามาดูรถคันนี้ครับ ว่าไง สวยไหมรถคันนี้ อยู่ดีๆ เจ้าของเขาก็ขาย 350,000 นี่ ถ้าเป็นผมก็ยอมติดหนี้หาเงินมาเอาเหมือนกันนี่ รถในราคา 350,000 สภาพนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่ หรือเขาแบบไหน เขาเดือดร้อนตังค์หรือแบบไหนน้อในรถคันเนี้ย ผมนี่วิ่งจับยืมหนี้ยืมสินเขาเลยแหละ แจ๋วเลย สวยเลย 195 กีตันครับ เดี๋ยว ไปไปไป <laughs> ถึงที่ลงแล้ว ไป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 ลงแล้ว จะขวบแล้วนี่
ครบแล้ว
จะขวบแล้ว มาแต่4 โมง แต่4 โมงเมื่อวาน
โอ้
อันนี้จนจะบ่ายแล้ว
ตายแล้วแบบนี้ ให้เย็น
ไปถึงให้ช่าง ทำซีลให้ใหม่ก่อน ซีลรั่ว ซีลรั่วแล้วก็ ไม่ได้ขึ้นหรอก ขึ้นตอนเช้า ตอนเช้าค่อยมาขึ้น ดูดิครับ นี่ เจ้าร็อกกี้ วิ่งไปซ่อมไป
ไปนอนไป
วิ่งไปซ่อมไป มาโรงงานก็ถ้าไม่มีเปลนี่ ไม่ได้นอนหรอก ต้องมีเปลครับ มีเปลมาแล้วก็ผูกเปลก็นอน พักผ่อน ไม่รู้ว่าจะได้ออกเวลาไหนเข้าเวลาไหน เรากำหนดแล้วแต่โรงงานเขากำหนดให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทรมาเสียยังไม่รับหรอก ถ่ายคลิปก่อน ขี้เกียจต่อ ไม่รับยังไม่รับ เต็มเลยครับ ได้เข้ามาข้างใน ตอน นวลแล้วตอนบ่ายแล้ว ดูสินอนครับ
มานอน
มานอน นอนคอยลงอ้อย นี่เลยเขาบอกว่านอนคอยลงอ้อย ของแท้เลย หกล้อมาหกล้อเริ่มมาแล้วหกล้อมาเต็มแล้ว แต่มีแต่รถจอดครับ เอา อันนู้นแบบไหน นู้นไม้ป่ะ ไม้เชื้อเพลิง ส่งโรงไฟฟ้า โอ้ดูหกล้อใส่ไม่กล้าขับหรอกครับ บางทีรถยาวๆยางดูแบบเล็กๆโอ้ย ขยับยังขยับยัง ขยับแล้วขยับแล้ว ลุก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  <laughs> ลุกลุก โอ้ ทำไมมันเร่งแรงเนี่ย ปั๊มเสีย ต้องเช็คปั๊มใหม่ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเอาลมก่อน ครับเดี๋ยวปั่นลมกันครับกับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม